สวัสดีค่ะทุกคน มาเก็บ ดอกเก๊กฮวย หรือว่าดอกเบญจมาศอีกชื่อหนึ่งเนาะ ทีแรกก็ว่าจะไม่เก็บหรอก เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าไม่มีแดดตากไง แต่ทีนี้ ไปอ่านสรรพคุณ โอ้ สรรพคุณเยอะแยะขนาดนี้ละ ก็เลยปล่อยไปไม่ได้ เก็บ เยอะอยู่นะต้นเดียวเนี่ยอันนี้คือต้นเดียวนะ กำลังบานเลย แล้วยังมีอยู่ข้างนอกอีก ตรงโน้นอีกหน่อยนึง ที่จริงอ่ะดึงทิ้งนะตรงนั้นอ่ะ แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ มีดอกแล้วก็บานมา ไปอ่านสรรพคุณแล้วค่ะทุกคนโอ้โห ดีมาก เป็นยาเย็น บำรุงโน่นป้องกันนี่นู่นนี่นั่นโอ้โหสุดยอด เก็บค่ะไม่แน่ว่าจะเอาไป อบ ใส่ตู้อบ สวยดีเนาะ เก๊กฮวยเนี่ยต้นกำเนิดมาจากเมืองจีนนะคะ แล้วก็มีชื่อภาษาไทยว่า เบญจมาศเบญจมาศหนู ไป search มา สวยเนาะ สวย แล้วก็ปลูกง่ายด้วยนะขยายก็ง่าย ตัดชำกิ่ง ไม่กี่อาทิตย์รากก็ออกมามีหลายต้นเลยแต่ทีนี้ ไม่ค่อยจะมีที่ปลูกไง มีอยู่หรอกที่ปลูกแต่ที่มัน หญ้ารึกขึ้นรกอุ้ย ว่าจะท้อว่าจะไม่บำรุงรักษาเขาละ ก็เลยเอามาใส่กระถาง ก็ทิ้งนะไม่ค่อยได้ดูแลเขาหรอก แต่เขาก็ <laughs> เป็นดอกบานมาให้เฉยเลยเนี่ย เดือนอะไรเนี่ยเดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ยเพิ่งจะ เริ่มบานออกมา ที่แรกก็ว่าไม่รอดหนาวแล้วมั้ง ไม่แน่นะ ดูแล้วเหมือนกับเนี่ย จะ แตกมาอีกเยอะแยะ เดี๋ยวจะยกกระถางเข้าไปในข้างใน จะได้ มีเก๊กฮวย เก๊กฮวยปลอดสารไว้ใช้ นี่ ไหนคนช่วย ไปโน่นละ วันนี้มีแดดด้วยแหละ นี่ มีแดดหน่อยๆ กลางคืนก็หนาว กลางวันก็มีแดดนิดๆ ผักตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรปลูกคะน้าเอาไว้นั่น ในตู้น่ะคะน้านะคะ แต่ว่าเดือนหน้านี้ไม่อยู่บ้านเกือบทั้งเดือน ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไง ปลูกทิ้งๆไว้อย่างนั้นแหละ เดี๋ยว ไปเที่ยวกลับมาแล้ว ก็มาดูกันว่า อะไรจะ รอดสักแค่ไหน อย่าเก็บก่อนนะคะ ไม่ได้เอาขากล้องไม่ได้ตั้งกล้อง ถือไปเก็บไปอย่างนี้แหละ โอ้มาอีกแล้วเป็นการอวดแมวนี่ลูก ให้ลูก เหลืออยู่2ตัวแค่เนี้ยจากจะ7ตัว เป็นไงรู้ไหมแมว2ตัวสีดำอ่ะแม่ของเจ้าตัวเนี้ย โดนวางยาค่ะทุกคนเป็นเรื่องที่เศร้ามาก แมวสีดำ2ตัว โดนวางยา ใจร้ายเนาะ ตายอยู่ริมถนน มีอยู่บ้านหนึ่งถัดไป2บ้านอะรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยชอบแมว แล้วบ้านเขานรกมาก แล้วหนูก็เยอะ เพราะมันจะเป็นที่ดินอย่างเงี้ยนะ มีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยหนูเยอะแล้วแมวชอบไปบ้านรกๆไงแล้วรถจอดหลายคันจอดแบบทิ้งๆอ่ะเป็นซากรถอ่ะ พอไปแล้วมันก็ชอบได้หนูกลับมาบ้านอย่างเงี้ย แล้วเราเห็นว่าแมวไปบ้านเขาบ่อยอยู่เหมือนกัน สุดท้ายแมวไปตายอยู่ริมฟุตบาทบ้านเขา แต่เราไม่มีหลักฐานแต่ว่าลักษณะของแมวที่ตายก็คือ นอนตายเฉยๆ ไม่ได้มีรอยต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอ้วก ก็เลยสันนิษฐานได้ ว่า โดนวางยา ใจร้ายเนาะ เสียใจมาก ตอนแรกก็น้องแมวคลอดออกมาก็มี3ตัวนะ เราก็ว่าถ้าเราเก็บเอาไว้ทุกตัวน่ะมันก็จะ7ตัวนะที่บ้านน่ะมันก็จะเยอะไปไง ก็เลยพอดีร้านจีนร้านอาหารจีนที่อยู่ข้างๆน่ะเขาบอกว่าเขาอยากได้ เราก็เลยบอกคนรู้จักอยากได้เราก็เลย ให้ไป2ตัวให้พี่น้องให้พี่เขาตัวหนึ่งให้น้องเขาตัวหนึ่งแล้วเราจะเหลือไว้ตัวหนึ่งคือตัวลายเสือเนี่ย พอรับปากว่าให้เขา แมวเรา2ตัวก็มาโดนวางยา เราก็รับปากเขาแล้วเราก็ต้องให้ตอนนี้เราก็เลย เหลือแมวอยู่แค่2ตัว เราก็ไม่รู้อนาคตเนาะ พูดแล้วก็เศร้าสงสารเนาะ เลี้ยงแล้วก็รักนะ รักมาก รักมากมาก ดื้อก็รัก อุ้ยได้หลายอยู่นะเนี่ย เก็บดอกเก๊กฮวยไปแล้วก็พรรณนาเรื่องแมวไปให้ฟัง นะคะทุกคน ถ้าคนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงก็จะรู้เนาะ ว่าเลี้ยงแล้วมันก็ผูกพันอะรักเขาอะ ถ้าให้คนเนี่ยนะ ถ้าเป็นคนรู้จัก เราก็ถึงจะให้เนาะ เพราะเราก็ได้รับข่าวสารอยู่เรื่อยๆว่าน้องแมวเป็นยังไงมั่ง เขาก็ถ่ายรูปมาให้ดูเรื่อยๆ ไม่งั้นก็คงไม่ให้หรอก จะเก็บไว้เอง ตัวไหนอะเนี่ยตัวเนี้ย เขาก็เป็นตัวเมียนะ เหลือไว้ตัวเดียว ก็จะไม่ทำหมันให้เขานะ ถ้าเกิดเขาท้องแล้วมีลูกมาเนี่ย ว่าจะเก็บเอาไว้ทั้งหมดเลยคนเดียว <laughs> ไม่ให้ใครแล้วคันนี้ ตอนนี้ก็กี่เดือนแล้วเนี่ย 3 เดือนกว่า อายุนะ ส่วนตัวขาวดำเมื่อกี้ก็2 ปี ตัวนั้นก็มาจาก บ้านพ่อของลูก บ้านแฟนเก่า นี่ แล้วลูกสาวเขาเลี้ยงไว้ที่นั่น แล้วเขาก็ผูกพันนี่ เขาก็มานอนบ้านแม่บ้าง เขาก็เอาแมวตัวนี้มาด้วย พอดีจับเขามัดรวมกัน เพราะว่าไม่อยากให้เขาลงมาข้างล่าง เดี๋ยวจะ เลอะเทอะสกปรก ทีนี้ก็เลยต้อง มีการใช้มืออีกข้างนึงเข้าไปช่วยเก็บ เดี๋ยววางกล้องเก็บก่อนนะคะทุกคน โอ้ยเห็นแล้วก็สวยอะ่ะ เรียบร้อย คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะ เหลือแต่ดอกที่ยังไม่บาน โอเค เดี๋ยวบานแล้วค่อยมาเก็บใหม่ นี่ได้เยอะเลย เดี๋ยวเอาไป ใส่มุ้งตากดีกว่า หรือว่าอบดี เดี๋ยวเอาเข้าบ้าน เดี๋ยวล้างเท้าก่อนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ